สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวิตาลีคริสโกนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟเมืองหลวงของประเทศยูเครนนะครับได้ออกมาระบุผ่านเทเลแกรมว่ามีระเบิดหลายครั้งในเขตคามิสกี้และเขตดนิปรอฟสกี้ชานเมืองกรุงเคียฟ อย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วเบื้องต้นยังไม่พบผู้เสียชีวิตจากการโจมตีด้วยจรวดแต่ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนและก็ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่วันเดียวกันนั้นเนี่ยก็รายงานพบว่ามีพลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อยสิบเอ็ดรายในแคว้นลูฮานทางตะวันออกของประเทศนะครับโดยทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนระบุในแถลงประจำวันว่าสถานการณ์ในเมืองเซเวโรโดเนสสมรภูมิสำคัญในลูฮานในภูมิภาคดอนบาสซึ่งรัสเซียต้องการยึดครองยังยากลำบากและทหารยูเครนยังคงตรึงกำลังต่อสู้บนท้องถนนอย่างกล้าหาญพร้อมย้ำว่ารัสเซียนั้นโจมตีทางอากาศระดมยิงปืนใหญ่และก็จรวดแต่ว่ากองทัพยูเครนนั้นก็ยังคงปักหลักต่อสู้ ในขณะที่ทางด้านนายกเทศมนตรีเมืองเซเวโรโดเนสก็ปฏิเสธรายงานของกองทัพรัสเซียที่ระบุว่าหน่วยทหารยูเครนถอนกำลังจากเมืองเซเวโรโดเนสบอกว่าทหารของเราจัดการวางกำลังใหม่สร้างแนวป้องกันและตอนนี้กำลังทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อกลับมาควบคุมพื้นที่ทั้งหมดของเซเวโรโดเนสอีกครั้งหนึ่งนะครับ สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยครับการที่มีการดำเนินการในการโจมตีกรุงเคียฟหลังจากที่หยุดไปนานร่วมนับเดือนล่าสุดนั้นกองทัพรัสเซียนั้นเนี่ยครับได้ยิงขีปนาวุธโจมตีสถานที่บางแห่งในสองเขตชานเมืองหลวงเนี่ยซึ่งรัฐบาลยูเครนบอกว่าเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงรถยนต์แต่ว่ากระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นออกมาบอกนะครับว่าเป็นการโจมตีและก็ทำลายการขนส่งรถถังจากกลุ่มประเทศยุโรปตะวันออกบางแห่งที่จะนำส่งเข้าสู่ยูเครนนะครับในขณะที่สถานการณ์ความตึงเครียดตรงนี้เองเนี่ยครับสื่อในรัสเซียนั้นก็มีการรายงานข่าวว่าพลตรีโรมันคูตูซอฟเป็นทหารระดับสูงนายล่าสุดของรัสเซียได้เสียชีวิตในสมรภูมิยูเครนแต่ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนว่าการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่และด้วยสาเหตุอันใดกันแน่ขณะที่ทำเนียบรัฐบาลของยูเครนนั้นได้มีการเผยแพร่ภาพชุดประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ได้ลงพื้นที่ที่เมืองลีซีซันซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่กิโลเมตรจากเมืองเซเวโรโดเนสฐานที่มั่นแห่งสุดท้ายของทหารยูเครนในภูมิภาคดอนบาสนะครับซึ่งอยู่ทางตะวันออกของประเทศโดยผู้นำยูเครนนั้นไปเยี่ยมเยือนทหารและก็พบปะประชาชนในพื้นที่นะครับซึ่งภาพที่ออกมานั้นก็บอกว่า มีการไปเขียนข้อความนะครับเขียนชื่อลงบนแขนนะฮะให้กับประชาชนด้วยเป็นภาพที่มีการถูกเผยแพร่จากทำเนียบประธานาธิบดีของยูเครนนะครับแต่ว่าสถานการณ์อย่างที่บอกนะครับว่าเวลานี้ก็ต้องบอกว่าชานกรุงเคียฟนั้นเริ่มดุเดือดอีกครั้งหนึ่งครับ